เมื่อไหร่ก็ตามที่เราง่ายในแบบที่เขาสามารถพูดอะไรก็ได้โดยที่เราไม่โกรธ หรือว่า เขาสามารถเป็นตัวของตัวของเขาเอง แล้วก็ เราสนุกกับอะไรง่ายๆได้อะไรเงี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น เมื่อเขาอยู่ใกล้ๆเรา วันพฤหัสกลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ คอนเซปต์ของพี่ในการเล่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือเป็น ทฤษฎีที่เราได้ศึกษาแล้วเราใช้กับความรักความสัมพันธ์ของเรา แล้วก็ จะเห็นได้ว่าทุกความสัมพันธ์ที่พี่มีจะเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ toxic ไม่ใช่ toxic relation แล้ว มันทำให้เราหนึ่งคือมันอาจจะเริ่มจากเราสกรีนคนที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เราสกรีนคนที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ 2 คือเราค่อนข้างชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง 3 คือเรา communicate เรามีอะไรเรา communicate ตลอดเวลา อะไรที่เขาทำให้เราพอใจ อะไรที่เขาไม่ อะไรที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ย เราจะ communicate แล้วมันจะทำให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่เราเข้าใจกัน แล้วก็เราพูดจากันรู้เรื่องนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตอนที่เราเลิกกันเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นการเลิกกันด้วยดีตลอดเวลา แล้วก็ พอเลิกกันไป เราก็ยัง keep ความสัมพันธ์ด้วยกัน แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าใครต่อใครที่เลิกไปทุกคนจะมีความรู้สึกว่าเขายัง happy ที่จะมีความสัมพันธ์กับเรา ฉันจะบอกว่าทุกความสัมพันธ์ฉันเป็นคนเดินออก ฉันเป็นคนเดินออก เพราะว่าเมื่อมันคบกันไปแล้วเรารู้สึกว่าพอไม่ตอบโจทย์ เราจะเดินออกมาทันที เพราะว่าเราไม่ต้องการ ให้ใครเขาเสียเวลาซึ่งกันและกัน เราจะไม่อยากให้ต่างคนต่างเสียเวลาซึ่งกันและกัน พอเรามานั่งตกตะกอนแบบนั้นนะถึงได้เข้าใจว่าการที่เราจะมี healthy relationship ได้อะมันต้องเริ่มจากข้างในของเรา มันต้องเริ่มจากตัวตนของเราที่มันต้องชัดเจนกับตัวเองแบบมากๆนะคะ แล้วก็ อีกข้อที่สำคัญก็คือ ยิ่งเรามีมาตรฐานกับตัวเองมากเท่าไหร่ เราจะคัดเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้น เราจะไม่คว้าอะไรก็ตามที่ลอยมาข้างหน้า นึกออกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ เธอต้องลองถามตัวเองดูสิว่ามาตรฐานของเธอคืออะไร คนที่เธอต้องการให้เข้ามาในชีวิตของเธอคือคนลักษณะแบบไหน ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่มี taste เดียวกันกับฉันนะคะ taste ฉันคือฉันชอบผู้ชาย high value ฉันชอบผู้ชายที่มีความเป็น masculine man ฉันชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นทฤษฎีแล้วก็ฉันชอบฝรั่ง เพราะฉะนั้นทฤษฎีของฉันเนี่ยจะเป็นทฤษฎีหนึ่งคือใช้กับผู้หญิงที่ชอบผู้ชายสายฝอสองคือใช้กับผู้หญิงที่ชอบ masculine man หรือว่าชอบผู้ชายสายเปย์หรือว่าชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำ ก็จะเป็นคนที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน กลุ่มเดียวกัน เธอก็สามารถมาฟังได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ no contact ทฤษฎีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎี no contact อะไรต่างๆ มันเป็นทฤษฎีของฝรั่งเนอะปะเราไม่รู้ เอาจริงๆฉันออกตัวเลย ฉันไม่เคยคบกับผู้ชายไทย เพราะฉะนั้นฉันไม่รู้ว่า base ของสิ่งที่ฝรั่งเขาตกตะกอนมา มันคือใช้ได้กับคนไทยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เคยดูทฤษฎีเกี่ยวกับ no contact การ call back energy ต่างๆ แล้วเธอรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช้กับคนไทยได้ ก็มาบอกเพื่อนๆ เป็นคอมเมนต์ด้วยว่า อันเนี้ยมันก็ใช้กับคนไทยได้ เพราะแฟนเราก็เป็นคนไทย แต่ที่ผ่านมาแฟนพี่เป็นคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นพี่ใช้ได้กับคนต่างชาติเนาะ เกริ่นไว้ประมาณนี้นะคะ คอนเทนต์วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ 11 type ของผู้หญิง ที่ ผู้ชายชอบ ซึ่งบอกเหมือนกันว่า ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีของฝรั่ง เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการมีแฟนสายฝอนี่คือ type ของผู้หญิงที่ฝรั่งชอบนะคะ ก็คือ 1 ผู้หญิงที่มีความเคารพตัวเอง ฉันไม่กล้าการันตีว่าผู้ชายไทยชอบ เพราะว่า type ของผู้ชายไทยมันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้การันตีว่าฝรั่งชอบแน่นอนนะคะ 1 type แรกก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความเคารพตัวเอง คนที่มีความเคารพตัวเอง แล้วก็มีความ ให้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองเป็นใคร รู้ว่าตัวเองทำอะไร มีความชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง มีความมั่นอกมั่นใจ คนที่จะเป็นประมาณนี้ได้ คือผู้หญิงจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ เพื่อรอผู้ชายมาเลี้ยง แต่จะเป็นผู้หญิงที่ มีการมีหน้ามีการมีงานทำ ไม่สำคัญว่างานนั้นจะเป็นอะไร แต่จะเป็นผู้หญิงที่ ชอบการทำงาน ชอบที่จะมีอะไรทำ เป็นผู้หญิงขยัน เป็นผู้หญิงที่มีความแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอมี passion ในการทำอะไรสักอย่าง เธอจะมีความมั่นใจ แล้วเธอจะมีความเคารพและเห็นคุณค่าของตัวเอง ถึงได้บอกว่าผู้หญิงหลายคนที่อย่างพี่ที่พี่มองอะเวลาที่เราไม่ได้ทำงานหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเองหรือว่าผู้คนน่ะเราจะรู้สึกเลยว่าชีวิตเราจะรู้สึกเลยว่าชีวิตเรามันไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเธอจะทำอะไรก็ได้ ต่อให้เธอไม่ทำงานสามีไม่ให้ทำงานแฟนไม่ให้ทำงานไม่เป็นไรตราบใดก็ตามที่เธอทำงานเพื่อดูแลเขาเราก็เรียกว่าอันนั้นก็คือคุณค่าเธอการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองพอเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองเราจะเคารพตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ผู้ชายต่างชาติเขาชอบนะคือเขาชอบผู้หญิงที่มีความเคารพในตัวเองอะไรที่เธอไม่ชอบอะไรที่มันไม่ใช่เธอจะกล้าพูดออกไปอะไรที่ใครที่เป็นการ พูดแบบ communicate นะไม่ใช่แบบพูดแบบหาเรื่องอะไรเงี้ย ข้อที่2คือ ผู้หญิงที่มีพลังงานบวกผู้หญิงที่ สร้างเสียงหัวเราะผู้หญิงที่ไม่ toxic ผู้หญิงที่ไม่ดราม่าผู้หญิงที่ไม่เสพอะไรที่มันดราม่าผู้หญิงที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขคนที่จะอยู่ใกล้แล้วมีความสุขได้เธอต้องเป็นคนที่มี energy บวกเธอต้องเป็นคนที่มีพลังงานบวกเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่หัวเราะง่ายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เห็นอะไรก็ปน positive ไปหมดมันจะทำให้เขาอยู่ใกล้อะแล้วเขาจะได้รับพลังงานนั้นคนเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่พลังงาน negative อะต่อให้เราเป็นไม่พร่ำบ่นไม่อะไรก็ตามพลังงาน negative มันจะถูกส่งออกไปมันเป็นคลื่นไฟฟ้ามันเป็นคลื่นพลังงานแล้วมันจะทำให้คนที่อยู่ใกล้เราเขาอึดอัด ไม่เชื่อเธอลองไปอยู่ใกล้ใครสักคนที่เป็น negative ดู แล้วต่อให้เธอไม่พูดอะเธอก็จะรู้สึกอึดอัดที่อยู่ใกล้ๆเขา หรือเวลาให้ลองสังเกตว่าตอนที่เราอยู่กับใกล้ๆคนที่เขาอึดอัด ใกล้ๆใครสักคนแล้วเราอึดอัด ให้ลองสังเกตว่าคนคนนั้นเป็นคนลักษณะแบบไหน เธอจะเห็นเลยว่าเขาจะมีลักษณะเป็นคนที่ออกไปทางหมวดหมู่ negative อันนี้สังเกตดูนะคะ ลักษณะที่ 3 ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่รักอิสระ สามารถใช้ชีวิตและมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ฝรั่งมันชอบมากเลยนะ ในลักษณะที่ไม่ได้อิน ไม่ได้แบบ ไม่ได้ lean เขาจนเกินไปอ่ะ ไม่ได้เอาตัวไปเอนพังพิงเขาจนเกินไป ฉันจะมีความสุขได้เมื่อฉันมีเธออยู่ในชีวิต เขาจะไม่ได้ชอบแบบนั้น แต่เขาจะชอบคนที่ ไม่มีเขาอยู่เธอก็มีความสุขได้ เธอสามารถไปหลั่นล้ากับเพื่อนได้ เธอสามารถไปเที่ยวคนเดียวได้ เธอไม่ได้ใช้ชีวิตอิงความ เขาไม่ได้แบกชีวิตเธอว่า เขาไม่ได้แบกความสุขความทุกข์ของเธอไว้อะ เมื่อเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เธอสามารถไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง เธอ enjoy ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องห่วง แล้วเขาสามารถใช้ชีวิตของเขาไปได้ ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถดูแลเธอได้ด้วย อันที่ 4 นะคะ ก็คือมีอารมณ์ขัน มีอารมณ์ขัน มีความสนุกอยู่ในตัว เป็นคนที่ ล้อเล่นได้ พูดได้ เข้าถึงได้ อะไรเงี้ย มีความ humble มีความ เข้าถึงได้ง่าย ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามัน bright ขึ้น มันเบิกบานขึ้น เพราะว่าผู้ชายเขาจะมี energy ของความ success อะเขาจะไล่ล่าความ success เขาจะไล่ล่าความสำเร็จ แล้วเขาจะเคร่งเครียดกับการทำงานอะไรเงี้ย แต่พอเขามาอยู่ใกล้เราอะ มันเหมือนเราเป็นแสงสว่าง มันเหมือนเราเป็น sunshine ในชีวิตเขาอะ ถ้าเราเป็นคนที่เบิกบานทำให้เขาหัวเราะอะไรได้ง่าย มันจะทำให้ความเครียดของเขาที่มีอยู่มันเบาลง พอมันเบาลงแล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้เราแล้วเขามีความสุข 5 นะคะ ก็คือผู้หญิงที่ loyalty ก็คือให้เกียรติแฟน ให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติแฟนก็คือ เป็นคนที่ คือเหมือนแบบ คอย support เขาตลอดเวลา หนึ่งคือต้องคอย support เขาตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกแย่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกเคร่งเครียด รู้ไหมว่าการแค่เราแบบ เออ ฉันรู้ว่าคุณทำได้ ไม่เป็นไร อะไรเงี้ย หรือว่าการให้กำลังใจเขา อุ๊ย คุณเก่งอยู่แล้ว อะไรเงี้ย ไปถึงการ loyalty คือ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราชื่นชมยินดีในตัวเขา หรือ การที่เราไม่วอกแวก อันนี้ก็คือการให้เกียรติ การเป็นคนที่มีให้เกียรติเขา ให้เกียรติเขาไม่ข่มเขานะคะ ผู้หญิงบางคนจะชอบข่มสามีหรือว่าข่มแฟนอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นฝรั่งอ่ะเขาจะไม่ชอบ เราต้องให้เกียรติกันและกัน เพราะเขาก็จะให้เกียรติเรา นะคะ อันข้อที่ 6 ก็คือ ผู้หญิงที่มีความรู้ชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต ต้องการประสบความสำเร็จ ต้องการ ผู้หญิงที่มี passion น่ะ ผู้หญิงที่มี passion มีความรู้อย่างชัดเจนว่าตัวเองต้องการเติบโตไปเป็นใคร ตัวเองมีเป้าหมายอะไร แล้วเธอมุ่งมั่นทำสิ่งนั้นโดยเธอไม่วอกแวก ผู้หญิงแบบนี้มีเสน่ห์มากในสายตาฝรั่งนะ เธอรู้ไหม คือเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกว่า เธอมีความมุ่งมั่น เธอมี energy มี passion อะไรเงี้ยเขาจะชอบมากนะคะ แต่ใดๆคือเธอต้องในเรื่องเนี้ย ต่อให้เธอมุ่งมั่นแค่ไหนอะเมื่อเธออยู่กับผู้ชายที่เป็นสายฝอแล้วเธออยากได้ความรักที่เป็น masculine ผู้ชายที่เป็น masculine เธอต้อง drop feminine นะคะเธอต้อง drop energy เธอให้ลงมาเป็น feminine มันจะมีเรื่องของ feminine energy masculine energy ที่พี่เคยทำคอนเทนต์ไว้อยู่นะคะ ให้ไปไล่ดูในช่องได้นะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง อันเนี้ยเรื่องของ feminine energy กับ masculine energy เนี่ยมันสำคัญมากถ้าเธอต้องการผู้ชายที่ดูแลเธอนะคะมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็ให้ไปย้อนดูนะคะ อันที่ 5 นะคะ ผู้หญิงที่มีความ easy going easy going ก็คือ humble อ่ะ เป็นคนง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ใช่แบบ เอ้ย ไปห้องฉันไหมนะ ง่ายๆ คือแบบ ทำตัวง่ายๆ ตื่นเช้ามาไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ หรือว่าเขาชวนไปกินข้าวตอนเที่ยงเราไม่ได้แต่งตัวสวยๆ คือเป็นคนง่ายๆอ่ะ อะไรง่ายๆ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ไปไหนง่ายๆ ไม่ได้เรื่องมาก ไม่ได้ high demand ขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเธอมีเสน่ห์ แต่หมายถึงว่าเธอ demand ได้ไหม เธอ demand ได้ แต่ต้อง based on ว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไร รวมไปถึงง่ายในที่นี้อาจจะเป็นบางเรื่องอะบางเรื่องอะอย่าดราม่ากับมันเยอะมาก บางเรื่องคุยกันได้ communicate กัน บางเรื่องเขาสามารถพูดกับเราได้ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราง่ายในแบบที่เขาสามารถพูดอะไรก็ได้โดยที่เราไม่โกรธ หรือว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวของเขาเอง แล้วก็เราสนุกกับอะไรง่ายๆได้อะไรเงี้ย มันจะทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้น เมื่อเขาอยู่ใกล้ๆเรา ข้อที่ 8 คือผู้หญิงที่มีความ support นะคะ คือ support คือเวลาที่คนรักของเราเขามีเป้าหมายอะไรอะเขาอยากทำอะไร อย่างน้อยถ้าเธอ support ให้เขาไปถึงเป้าหมายของเขาไม่ได้คอยอยู่ตรงนั้นเพื่อเชียร์ให้กำลังใจเขา ฉันรู้ว่าคุณทำได้ ฉันรู้ว่าคุณเก่ง แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาอะมันรู้สึกดีนะ เวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเราหันมาแล้วเราเจอใครสักคนเป็น backup เราอะเป็นผู้หญิงก็เหมือนกัน ฉันเป็นผู้หญิง ต่อให้ฉันหันฉันต่อให้ฉันเป็นผู้หญิงทำงานขนาดไหนอะถึงได้บอกว่าทำไมฉันถึงอยากได้ผู้ชายที่มีความเป็น masculine เพราะว่าต่อให้ฉันเป็นผู้หญิงที่ทำงานขนาดไหน ฉันอยากได้ผู้ชายที่ support ฉันทั้งทางกายและทางใจ ฉันอยากได้ผู้ชายที่พอฉันหันหลังไปเขาอยู่ตรงนั้น แล้วเขาจะแบบ always got your back อะฉันอยู่ตรงนี้ฉัน support เธอได้ตลอด เป็นสิ่งเดียวกันที่เราจะทำกับเขา ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอะไรสักอย่าง เราอยู่ตรงนั้นเพื่อ support เขา เราอยู่ตรงนั้นเสมอเพื่อให้กำลังใจเขา ผู้หญิงที่มีความเป็นธรรมชาติ ผู้หญิงที่มีความเป็นธรรมชาติของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง บางทีบาง moment นะเธอตื่นมาเธอไม่ต้อง perfect ตลอดเวลาก็ได้ ตื่นนอนมาหรือว่าอยู่บ้านด้วยกันผมเผ้าเธอจะกระเซิงบ้างก็ได้ไม่เป็นไร ผู้หญิงที่มีความเป็น natural ไม่ต้องแต่งหน้าตลอดเวลา ไม่ต้องแต่งหน้าจัดตลอดเวลา แค่ทำตัวให้ hygiene ทำตัวให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ เป็นคนที่เข้าถึงง่ายอ่ะมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เข้าถึงง่ายอ่ะ ข้อที่10นะคะก็คือข้อที่10นะคะก็คือในเรื่องเป็นคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ฉลาดทางด้าน EQ ฉลาดทางด้าน IQ จำเป็นไหมว่าเราต้องเรียนจบสูงๆจำเป็นไหมว่าถ้าสมมติว่าเราอยากได้นักธุรกิจเราต้องเรียนจบ ระดับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือว่าฉันต้องทำงานดีๆไม่จำเป็นเลยแต่ตราบใดก็ตามที่คุณยังพูดจากับเขารู้เรื่องตราบใดก็ตามที่เขาพาคุณไปกับเพื่อนเขาแล้วคุณไม่ได้ทำให้เขาขายหน้าเป็นคนที่มีความฉลาดสามารถพูดได้มากกว่าเรื่องแฟชั่นแล้วก็เรื่องของชาวบ้าน มันก็จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในสายตาเขา ข้อสุดท้ายนะคะ ผู้หญิงที่มีความลึกลับบ้างบางทีอ่ะเคยเป็นไหมว่าผู้ชายอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเล่าทุกเรื่องให้เขาฟังยิ่งโดยเฉพาะเดทแรกนะถ้าเธอไปแล้วเธอเล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเธอให้เขาฟังแบบที่ อ่านหนังสือจบแล้วอะเล่มเนี้ย แล้วเขาจะอยากรู้จากเธอตรงไหนเธอไม่จำเป็นต้องบอกเขาหรือแม้กระทั่งพอเริ่มต้นความสัมพันธ์เธอไม่ต้องบอกเขาทุกเรื่องว่าฉันกำลังจะกลับบ้านนะคะฉันกำลังจะไปที่นี่กับเพื่อนนะคะไม่ต้องบอกเขาเงียบๆไปบ้างก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องบอกเขาทุกเรื่องก็ได้แล้วสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ควรแชร์หรือว่าเราไม่ควรเล่าอ่ะก็คือเรื่องความสัมพันธ์เก่าเราไม่ควรเล่าว่าแฟนเก่าเราปฏิบัติกับเราแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราไม่ควรเล่าว่าความสัมพันธ์ของเรากับแฟนเก่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรื่องที่จบไปแล้วคือจบต่อให้เขาถามเราก็จะไม่เล่าเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันคือเรื่องส่วนตัวเรื่องที่ผ่านมามันไม่จำเป็นต้องเล่าและเราไม่จำเป็นต้องถามเราไม่จำเป็นต้องอยากรู้เรื่องของแฟนเก่าของเขาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องรายงานเขาทุกเรื่อง รายงานในเรื่องที่ควรบอกและไม่ควรอะไรที่ไม่ควรบอกก็อะไรที่ไม่ควรบอกก็ไม่จำเป็นต้องพูดนะคะไม่จำเป็นต้องพูดมีความลึกลับซับซ้อนบ้างเป็นบางทีก็จะทำให้ผู้ชายมันมีความรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า มันยังมีความท้าทายอยู่สำหรับเขานะคะเบสแล้ว11ข้อเนี้ยถามว่าการันตีเลยไหมว่า มันทำให้มันใช้ได้กับผู้ชายทุกคนไหม หนึ่งแหละผู้ชายไทยฉันไม่การันตีนะคะ2คือฝอเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะชอบแบบนี้และ3ก็คือว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่า11ข้อนี้คือคุณต้องมีทุกข้อมันอาจจะเป็นแค่ข้อใดข้อหนึ่งหรือว่ามันอาจจะเป็น3ใน5 3ใน11อะไรเงี้ยก็แล้วแต่มันอยู่ที่ต่างคนต่างคิดนานาจิตตังนะคะแต่ว่านี่คือเบสของผู้ชายทั่วไปส่วนใหญ่ที่เขาชอบแต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าผู้ชายเหล่านั้นจะชอบอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เธอต้องจำให้ขึ้นใจก็คือเธอไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขาชอบ แต่ถ้าเกิดเธออยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองขอให้เธอทำสิ่งนั้นเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อให้เขาชอบ เพราะมันไม่ยั่งยืน รวมไปถึงเธอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครถ้าเธอคบกับเขาไปแล้วแล้วเขาขอให้เธอเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นแบบนั้นแบบนี้เธอไม่จำเป็น เพราะมันจะมีคนที่รักเธอได้ในแบบที่เธอเป็นเสมอ นี่ก็เป็นทฤษฎีนะ นี่ก็เป็น บทความ นี่ก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ของผู้ชาย ซึ่งเป็น ฉันคิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานของฝอแหละที่เขาตกตะกอนมาว่ามันเป็นประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์จากฝรั่งที่ฉันดู เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเธอกำลังอยากเข้าสู่วงการสายฝอ หรือว่าถ้าเกิดเธอต้องการ เธอกำลังมีคบอยู่กับสายฝอ ลองคิดพิจารณาดู ลองคิดพิจารณาดูว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องพัฒนา ฉันกล้าการันตีเลยว่า 11 ข้อเนี้ยฝอชอบ ฝอชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดเธอเป็นอะไรที่แตกต่างจากเนี้ย เธออาจจะต้อง up level up ตัวเองให้มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ไม่อย่างนั้นเธอจะ คบกับฝอค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ คบกับฝอค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่าเดิมทีก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก แล้วก็คบกับฝอมา มันก็จะมีความมั่วมุนงงๆ ช่วงเข้าสู่วงการฝอครั้งแรกอ่ะ ก็จะไม่ค่อยผ่านสกรีนเขาเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราแต่ ให้จำรำลึกไว้เสมอว่าจงเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง ไม่ใช่จงเปลี่ยนตัวเอง ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองเพื่อเขานะคะ ก็ ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้จะมาทุกวันพฤหัสนะคะ มาทุกวันพฤหัส แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองจะมาทุกวันอังคาร รวมไปถึงเรื่องของการ manifest การงานการเงินความสำเร็จ การใช้กฎแรงดึงดูด การ positive thinking จะมาทุกวันจันทร์นะคะ ก็ไว้เจอกัน ใครชอบพลังงานแบบนี้ รู้สึก energy เราเป็น energy เดียวกัน ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กำลังใจด้วยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักดีๆ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ